ค่ะหัดฤทัยชัยเสนาค่ะมื้อนี้เนาะค่ะเนาะมาตามผลงานนะคะ พ่อนนท์เพิ่นได้รับสมุนไพรไปทานนะคะ จากพ่อนนท์เพิ่นมีปัญหาสุขภาพเกี่ยวกับหยังแน่เนาะค่ะเนาะมาถามพ่อนนท์ได้เนาะค่ะสวัสดีพ่อนนท์สวัสดีแม่
เออมันเกี่ยวกับนี่แหละมันเป็นโรคเกาต์
ค่ะ
กับวัณโรค
ค่ะ
แล้วมันเจ็บแข้งเจ็บขาเนี่ยเอายามากินแล้วคือจะไปให้ไปหน้าได้
ค่ะ
ก็จะว่าสั่นมันดีหลายเติบ ดีแล้วมันไปหน้าได้
โอ้ยตะกี้ละห้ามขึ้นรถพอเด้อโอ้
คือรถได้ห้ามรถอัน
สิ่งบ่ได้วีวอมาได้ถอยก็ว่า
อันนั้น รถวีวอมาไปนอนโรงพยาบาลเทอละสี่คืนห้าคืน้
โอ จาก
มา
พ่อย่างบ่ได้แม่นบ่คะ
เออไม่ย่างบ่ได้ได
ถึงปีบ่คะย่างบ่ได้
บ่เป็นปีดอก
อ๋อบ่ถึงปีเนาะ
วาง
ห้าหกเดือน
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 มันบ่แม่นว่ามันบ่ย่างมาตลอดน้อยย่างได้น้อยไปบ่ได้มันขึ้นลงขึ้นลงอะนะบ่แม่นว่าสิไปบ่ได้ตลอดบ่แม่น
โอ้ค่ะ นี่เป็นโรคเกาต์วัณโรคปวดแข้งปวดขาแม่นบ่พ่อ
โรคเกาต์ วัณโรค ปวดแข้งปวดขานี่มันน้อยบัดเช้าเช้าบัดพอได้ชักกระเท้าไปห้องน้ำแล้วก็คืนมาน้อยบัดมันขึ้นแล้วก็ห้อยรถเทศบาลแล้วเอาไปโรงพยาบาล
อืม โอ้ค่ะ
แล้วก็เหมารถ
หลังจากพ่อนนท์คิดว่าสุขภาพดีดีเพราะหยังคะพ่อ
มันก็ดีย้อนกินยานี่แหล้ว
ยาตัวใดคะพ่อเนี่ย
นี่มันสามารถได้กินบัว้
โอ สามสามสามขวดนี่แม่นบ่คะ
สามขวด
กินเบิดทุน
เป็นชุดนี้เลยแม่นบ่คะ
บวก เป็นสูตร
โอ้โหหลังจากพ่อนนท์ได้กินนี่คิดว่าดีเนี่ยค่ะ มันดีขึ้นแบบใด
หอยมันดีมันย่างได้ กินข้าวแซ่บย่างได้ แข็งแรง
โอ
มันก็เบิดเท่านั้นแหละยา
้ กินกินมาโดนบ่คะพอที่พ่อย่างได้เนี่ยค่ะ
ตั้งแต่เป็นพุ่นแหละจากเดือนเนี่ยว่าจนสิเบิด
ใส่ใส่เวลาโดนบ่แม่
บ่อยบ่อยเวลา
อืม
ก็ได้กินค้อนสิเบิดเพิ่นปุ้งห้าน่ะก็เริ่มย้างได้ล่ะก็เคยคอยห้าง
ค่ะ อืม
เพิ่นเพิ่นปรุงให้นี่ก็มากินมัน
ไป แนวเป็น
อ๋อเทรวมให้แม่นบ่คะ
สิเบิด เออเพิ่นปรุงให้เด้ที่แรก
ก็คอยห้างออกห้าง
ผสมให้ทีละเอ็
ก็ค่อย
ออก
มร้อย
มันมาครับ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวนี้ก็โดนแล้วเพิ่นบ่ได้เจ็บปวด
บ่ได้กินหลาย อืม
อืม
แต่เพียงแต่เก่าน่ะกินซ้ำน้ำลายไก่นี่หน่อยป๊อกป๊อก
ค่ะ ค่ะ
พอใช้น้ำพอมากินน้ำอุ่นอีก
ก็สมุนไพรค่อยๆค่อยๆกินไปเรื่อยๆเนาะพ่อเนาะ
โอ้ยแม่นบ่บัดมาเดี๋ยวนี้ห้อยดึกหลายๆกูเป็นเพียงไหนบาด
โอ้ เออ
อืม
เนี่ยค่ะ ก็คือพ่อนนท์เพิ่นได้รับสมุนไพรของโสมเกาหลีตังกุยจับเนาะค่ะเนาะถือว่าเป็นชุดโปรโมชั่นสามขวดนะคะ กินร่วมกันจากที่ย่างบ่ได้มีปัญหาเกี่ยวกับโรคเกาต์แล้วก็อ่าวัณโรคแล้วก็ปวดแข้งปวดขาพ่อนนท์เพิ่นได้กินบ่เบิดชุดค่ะเฮ็ดให้พ่อนนท์สามารถย่างได้จากที่ย่างบ่ได้อันนี้คือความประทับใจของพ่อนนท์เนาะค่ะเนาะค่ะมื้อนี้ก็ขอขอบคุณนะคะพ่อนนท์อยู่อ่าจังหวัดมุกดาหาร
ครับจังหวัดมุกดาหาร
อยู่ตำบลตำบลใดคะตำบลดงเย็น
ดงเย็น ครับบ้านนาจารหมู่แปด
บ้านใดคะ บ้านหน้าจานค่ะมื้อนี้ก็หมู่แปดอ๋อค่ะ
หมู่แปด หมู่แปด
ขอขอบคุณนะคะ ข้อมูลพ่อนนท์มากๆเนาะค่ะเนาะขอบคุณพ่อ ขอบคุณแม่